อ่าอันนี้จะลองใช้สแกนนะ กดรอ คิว อาร์ อ่าสแกนแล้วไม่ถ่ายให้ดูว่าเข้าอะไร
เข้า เอ็ม เป นะ
เอ็ม เพ อ่าโอเคยืนยัน
รอแป๊บนึง อ๋อโอนละ
อ๋อพอโอนแล้วมันจะขึ้นทำงาน
ใช่อันนี้ real time นะ ก็คือไม่เกินห้าวิไม่เกินห้าวินาทีเขาจะเรียก real time
อืม
โดยปกติแล้วมันจะขึ้นประมาณสิบห้าวินาทีเป็นอย่างน้อย เพราะว่าช่องทางของไอ้ธนาคารอ่ะมันแตกต่างกันนี้มันเป็นของ M-Pay มันก็เลยเร็ว โอเคเรียบร้อย
เครื่องทำงาน
เครื่องทำงานปกติ
ส่วนในตัวตัวไอ้ คิว อาร์เนี่ยเราจะให้มันแสดงสถานะก็ได้เนี่ย
อ่า อยากให้แสดงเพราะคนอื่นไม่ทำอย่างเนี้ยถ้าเราทำก็ดี
โดยการ ก็ ก็ต่อไอ้สายสวิตช์ขึ้นไป เอาไปให้มันรู้ให้มันรู้ว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ถูกไหม
ก็เหมือนกับตัวไอ้กล่องหมูมานี
อืมอันนี้เครื่องทำงานแล้ว
อ๋ออันนี้อาทิตย์
อ่ะไปกดยกเลิกไม่ได้ต่อท่อน้ำอ่ะเบื้องต้นถือว่าใช้ได้แล้ว อ่ะเมื่อกี้เราลองสแกนแล้วนะอันนี้เราลองหยอดเหรียญ
ยืน
อันนี้ลองไม่ปิดประตูก็ได้อ่ะ อันนี้เราจะใช้การ อ่า คือให้รับรับเหรียญตลอดไว้ก่อนเลย แต่ว่าเครื่องยังไม่ทำงานต้องปิดประตู เครื่องถึงจะทำงานปิดเข้าไปให้ดังแก๊ส อันนี้น่าจะสมบูรณ์สมบูรณ์ฝ่านะดูละ ต่อไปเราจะใช้เป็นเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยว นิ่มก็ใช้ได้แล้วเนี่ยทั้งสองแบบ
ไม่มีปัญหามันใช้ได้มาตั้งนานรอเงินโอนเข้า
อืมโอเคนะอ่ะกดดับไปกดอัพกดค้าง
เงินมันยังไม่โอน